คนผมเต้นะครับ ในวันนี้ผมก็มีต้นแตงโม ก็ใช่แล้วครับในวันนี้นะ ผมก็จะมาทดลองดูนะครับว่าถ้าเราปลูกต้นแตงโมหนึ่งล้านปีนะฮะมันจะสูงได้สักกี่เซนนะครับเราจะไม่อิงทุเรียนไม่อิงมะละกออะไรทั้งนั้นนะฮะเราจะอิงหลักโลกแห่งความเป็นจริงล้วนๆเลยนะครับโอเคเรามาพูดถึงเรื่องราคาก่อนเลยนะครับ ต้นแตงโมต้นเล็ก ๆ ต้นนี้นะผมก็ได้มาในราคาต้นละ สามพัน ล้านบาทนะครับ ทุกคนมาจากนั้นนะฮะเดี๋ยวเรามาลองวัดด้วยคู่หนึ่งร้อยนะดูกันนะครับว่ามันสูงกี่เซนนะตอนเราซื้อมานะฮะเนี่ยครับตอนซื้อมานะก็จะสูงประมาณ ห้าสิบห้า ล้านเซนนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนผมคิดว่าเราได้เวลาไปปลูกกันแล้วแหละไป let's go โอเคเรามาเริ่มปลูกกันเลยนะฮะทุกคนครับก็อ่ะอันดับแรกเราก็รดน้ำนะโอเค นี่ one year later อันที่จริงนะ เราคงรอนานขนาดหนึ่งล้านปีใช่ไหมครับ แต่แต่แต่ผมมีต้นแตงโมที่ปลูกไว้เมื่อหนึ่งล้านปีก่อนนะฮะในระยะเวลาที่ใกล้เคียงกันนะครับ ก็คือแบบมันโตแล้วมันก็สูงมากๆแล้วนะฮะโอเคครับทุกคนมาเดี๋ยวเราลองมาวัดต้นแตงโมต้นนี้ดูกันนะฮะอันนี้ก็ล้านปีแล้วนะครับปลูกมาดูซิว่าจะสูงสักแค่ไหนกันนะโอเค ไปดูกันเลย ก็จะสูงอยู่ที่ประมาณก็จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ล้านเมตรครึ่งนั่นเองนะอู้สูงมากๆเลยนะฮะสูงกว่าอวกาศนะครับแตงโมต้นนี้นะช่วงปลูกแรกๆนะฮะผมก็ให้อาหาร เอ็ม อาร์ อี ตลอดนะครับแล้วจากนั้นนะก็ได้ขับรถเหยียบบ้างระเบิดบ้างนะฮะเนี่ยครับก็จะได้ประมาณนี้แหละแต่ผมคิดว่าดินมันดีนะมันก็เลยแบบใหญ่สวยสรุปผลการทดลองกันนะครับก็ต้นที่ปลูกช่วงแรกๆนะแล้วก็แบบรดน้ำช่วงแรกๆตลอดนะแต่ว่าหลังจากนั้นนะฮะก็ขับรถเหยียบนะครับก็มันก็จะมีต้นตายบ้างนะแล้วก็ถ้าต้นไหนรอดนะฮะก็จะระเบิดมันนะครับผมถ้าเป็นกันบ้างครับสำหรับการทดลองนี้นะฮะก็ไม่อิงทุเรียนไม่อิงมะละกอไม่อิงกล้วยไม่อิงส้มโอไม่อิงอะไรทั้งนั้นนะฮะก็อิงโลกแห่งความเป็นจริงล้วนๆเลยนะครับก็จะได้ออกมาเป็นประมาณนี้แหละนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่ากดไลค์นะฮะกดติดตามให้ผมด้วยนะ